ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็เข้าสู่ทางช่องน้องเดียร์สาวลาวใต้เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปสองสามดอกไปก็เป็นเวลา รู้สึกว่าหลายมื้อแฮงเนาะ FC ก็บ่ฮู้ว่าจะยังจำน้องเดียร์ได้หรือบ่ ถ้าท่านใดจำได้ก็มาเม้นหาน้องเดียร์ได้เด้อ เนื่องจากว่าโทรศัพท์น้องเดียร์มันเพเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบตัดคลิปอีหยังก็บ่ได้เลย ก็คือเครื่องที่ใช้ถ่ายคลิปตัดคลิปก็คือเป็นเครื่องนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่บอกได้เลยว่าตอนนี้เพไปแล้ว อันนี้ก็คือ <laughs> เรื่องจริงเนาะ ตัดคลิปทุกอย่างก็คือบ่ได้จักอย่างเลยเนาะ มื้อนี้น้องเดียร์ไล่ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะ ก็คือ ป๊าด น้องเดียร์ไล่เห็นแล้วรู้สึกว่า เป็นครั้งแรกก็ว่าได้และที่น้องเดียร์ไล่เคยเห็นเนาะพ่อพี่น้อง ก่อนอื่นน้องเดียร์ก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อ ที่จะนำคลิปนี้มารีแอคชั่นต่อเนาะ ถ้า FC ท่านใดอยากเบิ่งคลิปเต็มเด้อ น้องเดียร์จะปักหมุดให้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะ ก็คือรถไถนากวาดฟาง หรือว่ารถไถนาแบบ อ๋อ ตาย น้องเดียร์ได้เห็นครั้งแรกรู้สึกว่าคล้ายๆเป็นคือรถพัดลมก็ว่าได้พ่อแม่พี่น้อง แบบคล้ายๆคือเขาเจ้าเอาใบพัดลมหั้นนะ เอาใบพัดลมพัดๆ ที่ว่าพัดให้คนเฮานี่นะ ไปใส่ในรถไถใหญ่พ่อแม่พี่น้อง แล้วเอาไปกวาดขี้เฟืองไล่แบบสบาย ป๊าด น้องเดียร์ได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่า คลิปวิดีโอนี้จะมาพร้อมคู่กันทั้งรถอัดฟาง แล้วก็รถเคลียร์ขี้เฟืองเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเดียร์บ่ฮู้จักสิเอิ้นชื่อเนาะ ไป ตอนนี้น้องเดียร์จะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนเนาะ แล้วจั่งมาเฉลยทีหลังว่าสุดยอดส่ำใด ไป
เอ้า ผมก็นึกว่าเดินขึ้นคันนี้ ไม่ได้เดินขึ้นคันนี้ป่ะ อ๋อ จะไปอัดใช่ไหม อ๋อ จะไปอัดครับ โอ้โห นี่แหละ เคยเห็นแต่ในคลิปครับ เพิ่งเจอตัวจริงครับ ฮะ ได้ครับ โอ้โห ชมกันเลย ไปแล้ว โอ้โห ช่วงล่างรถเกี่ยวครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้ พอดีเลย มาได้จังหวะพอดีเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ เขาอัดกันแบบไหน ช่วงล่างนั่นจะเป็น 10 นะครับ ตัวเดิน 10 ครับ ไปแล้ว โอ้ สุดจัดเลย ไป ตามไปชมกันเลย หุ้ย เฮ้ย ดูล้อเขาอะ ล้อเยอะมากเลยอะ โอ้โห นี่ดูล้อดูล้อข้างล่าง ไปชมกันหน่อย อ๋อ อันนี้แผนกนั่งบนนี้ครับ นี่คันนี้อัดเสร็จแล้วนี่ เต็มเลย โอ้ สุดจัดเลยครับท่านผู้ชม ดูล้อเขา ทำไมต้องใส่ล้อเยอะอย่างนี้เพราะว่ากันมันจมครับเนี่ย ตัวนี้เป็นเทรลเลอร์ เทรลเลอร์ขนฟางครับ เอา เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ
ขออนุญาตเด้อพ่อพี่น้องอันน่ะ <laughs> ลงค่ะโทรศัพท์
มาดูว่ามันทำงานยังไงอะ โอ้สบายแท้ <laughs> ไปส่งไหนครับเนี่ย ฮะ อ๋อมีรถมารับเลย อ๋อมันตกไหม อ๋อเกาะขึ้นอย่างนี้เลย เมื่อกี้แกเกาะไม่ทันครับ โอ้ง่ายมากเลย ป๊าด สุดจัดเลยครับ อันนี้ก็จะมีรถตีฟางด้วย นี่เป็นรถตีฟางครับ ตีฟางให้มันมารวมอยู่ ด้วยกัน โอ้โห เดี๋ยวเลย นี่ ยอดมากเลยครับ เดี๋ยวพามาดูมันจะกินฟางขึ้นไปอย่างนี้เลย ว้า สุดจัดเลยครับท่านผู้ชมครับ ใครไม่เคยเห็นบ้าง นี่วันนี้ ช่อง YouTube รถดำสวยๆจะรับพาทุกท่านมาดูรถ อัดฟางครับ ช่วงล่างก็เหมือนรถเกี่ยวนะครับ โอ้ สบายมากเลยอ่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยพูน ไปแล้ว เร่งเครื่องเบาๆเองไหม โอ้ สุดจัดสุดจัด มี รถไถกวาดฟางครับ โอ้โห ไปได้ดีนะเนี่ย ให้ตายสิ โอ้ เฮ้ยน่าสนเนี่ยแบบเนี้ย ไปอัดแถวบ้านกวดนี่ ไม่ อีสานไม่มีครับแบบนี้อีสานไม่มีทุกท่าน ถ้าซื้อแบบนี้ไปอัดอยู่อีสานหนีได้ไหม แบบลากอย่างนี้เลยอะ work ไหมครับ work ไหม แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะอีสาน อยู่นี่เขาทำนาตลอดทั้งปีครับ ตายแล้ว แล้วผมจะเดินไปถึงนู่นไหมเนี่ย สุดลูกหูลูกตาเลย เอา ไหนๆก็มาแล้วออกกำลังกายสักหน่อย ไปดูฝั่งนี้ดีกว่า ดูล้อ ออกกำลังกายครับ น่าจะถึงแค่เสาไฟแรงสูงนี่แหละ โอ้ง่ายมากเลย โอ้โห เร่งเครื่องเบาๆเองไหม โอ้ แจ๋วเลย นี่ครับ สบายๆเลยปูพื้นด้วยเลสครับเฮ้ยตกไหมตกไหมตกไหม ฮึบ ไม่ตกครับ แจ๋วมากเลย ผมเคยดูใน YouTube อ่ะ มันมีอีกแบบหนึ่งนะ มันอัดแล้วมันขึ้นขึ้นขึ้นพุ่งมาใส่ข้างบนรถคันนี้เลยไม่มีตัวลากแบบนี้นะครับ เคยเห็นดูใน YouTube อยู่ แต่แบบนี้ก็โอเคนะ ถือว่าโอเคอยู่ โอ้ แน่นอนมากเลยครับ เดินไปเรื่อยๆครับเร่งเครื่องเบาๆครับ เร่งเครื่องแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะ คือว่ามันจะเกินรอบมัน ขากลับเดี๋ยวขอนั่งไปด้วยดีกว่าเว้ย <laughs> เดี๋ยวมาดูว่า แถวหนึ่งนี่จะเต็มนี่ไหม สุดจัดมากเลยครับ หาดูยากครับแบบนี้หาดูยาก เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ามันครับ ไป มาชมข้างหน้าเลย ฝุ่นนิดหน่อยนะ เนี่ย มันก็กวาดขึ้นไปเรื่อยๆไหม โอ้โห สุดจัดมากเลยครับ อู้ แน่นอนแน่นอน นี่ครับสุดตรงนี้ครับ กว่าจะมีคลิปให้ทุกท่านได้ดูนี่ ไม่ธรรมดานะครับเหนื่อยเหมือนกันนะ เดินมาอย่างไกลเลย ตากแดดร้อน เดี๋ยวผมจะไปรอข้างหน้านั่นแหละ โอ้โหเสาไฟฟ้าแรงสูง ผ่านมาเจอพอดีครับก็เลย แวะมาถ่ายให้ทุกท่านได้ชมครับ ดูอะ ระยะทางอู้ ไม่ใช่จะเป็นกิโลบ่นี่ถึงไหม เอา จะสุดแล้วครับ มาดูว่าแกจะเลี้ยวยังไงครับช่วงเลี้ยว เรียบร้อยยกปากขึ้นแล้ว ถอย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  นี่ เหมือนหัวลากเลยครับ เร่งเครื่องเบาๆไหม ไปแล้วกลับไปคืนแล้ว อุ้ยแน่นอนอีหลีว่ะ ฝุ่นฝุ่นฝุ่น เป็นเยอะมากเลยยิ่งกว่าเกี่ยวข้าวอีกไหม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ส่วนคันนี้ก็วิ่งเอาวิ่งเอาครับ รถกวาดฟาง โอ้คนไทย แน่นอนจริงๆเลย คนไทยครับไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ให้ตายสิ ชอบเทรลเลอร์คันนี้มากเลยดูใส่ยางครับ <laughs> ใส่ยางกันจมเฮ้ย เยียบฮึบ เอา โอ้ตัวนี้น่าจะเชือกขาดหรือเปล่า เชือกขาดตัวนี้ ว้า รถเกี่ยวนี่เกี่ยวสบายเลยแบบนี้ ดูอะ เกี่ยวต่ำๆเองไหม ต้นข้าวอยู่นี่ไม่สูงครับ ไม่เหมือนข้าวแถวอีสานครับทุกท่าน เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะ ข้าวหอมปทุมบ่ใช่ไหม โอ้ แน่นอนมากเลยครับแน่นอนมากเลย โอ้โห โอ้โหกองอากาศนี่ เป็นแต่ดูดดีแท้
หลังจากที่ได้เบิ่งจบไปแล้วก็รู้สึกแบบไหลเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> รู้สึกตื่นเต้นคือน้องเดียบ่เนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่น้องเดียได้เห็นเนาะนี่ก็คือต่อเฟืองปักเนาะพ่อพี่น้องเจ็บเจ็บคันแท้ น้องเดียแค่อยากรู้ว่าเขาเจ้าเอาเฟืองมาไว้เฮ็ดอิสังเอาไว้ให้งัวให้ควายซื่อๆบ่หรือว่าเอาไป ขายหรือว่าเอาไปเฮ็ดแนวไรแนวไรเนาะเพราะว่า ขี้เฟืองบ้านน้องเดียนี่ส่วนมากเวลาปั่นข้าวแล้วก็มีแต่ถิ่มถิ่มอย่างเดียวเนาะหรือว่าบางคนก็จูดไฟถิ่มเนาะเช่นน้องเดียเองนี่ก็ยังจูดไฟถิ่มเนาะพ่อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะเอาไปเฮ็ดอิสังดีเนาะถ้า FC ท่านใด มีความคิดเห็นดีๆถ้าคิดว่าสามารถมันเอาไปทำอันนั้นอันนี้ได้ก็มิ่นบอกน้องเดียแหน่เด้อแล้วรถคันนี้เขาเจ้าเฮ็ดออกมาโดยเฉพาะบ่หรือว่าคนไทยเอามาตกแต่งเอาเอง เป็นรถเก็บขี้เฟืองเนาะหรือว่าแนวใดก็สามารถมิ่นบอกน้องเดียได้แหน่เด้อเนาะเพราะว่าบ่ฮู้จริงๆเนาะพ่อพี่น้องถาม FC เพื่อเป็นความรู้แต่ก็บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆเนาะฝีมือคนไทยบ่ว่าจะคิดค้นอิหยังออกมา คนลาวคือน้องเดียก็อยากเบิ่งทุกอย่างจริงๆเนาะคลิปวิดีโอนี้น้องเดียก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะถ้า FC ท่านใดมีคลิปดีๆก็สามารถแนะนำน้องเดียได้เด้อเดี๋ยวน้องเดียจะมารีแอคชั่นต่อเนาะพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องก็สบายดีบ๊ายบาย